ถ้ำผาไท หรืออุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท เป็นถ้ำที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากจะมีหินงอกหินย้อยที่ประดับตกแต่งถ้ำให้ดูสวยงามแปลกตาแล้ว ยังมีเถ้าภูเขาไฟเก่าแก่อายุกว่า สิบห้า ล้านปีอยู่ในถ้ำด้วย ถ้ำผาไท ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ของสามอำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว ถ้ำผาไท เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากภูเขาหินปูน มีความลึกถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แต่สามารถเข้าชมได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ด้านหน้าเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถ้ำ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำจะพบกับหินงอก หินย้อย ที่ส่องประกายระยิบระยับ เมื่อกระทบกับแสง นอกจากนี้ยังมีหินเถ้าภูเขาไฟอายุกว่า สิบห้า ล้านปี ซึ่งจะบ่งบอกถึงความเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ของถ้ำผาไท อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ยังคงมีสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังพอสมควร แต่ในช่วงฤดูแล้งประมาณเดือนมีนาคม ซึ่งเริ่มปรากฏไฟไหม้พื้นที่ป่าอยู่ประปราย รวมมาถึงบริเวณใกล้พื้นที่ถ้ำ ดังนั้นสัตว์ป่าที่อยู่ภายนอกรอบๆพื้นที่ถ้ำจึงพบได้ยาก ภายในถ้ำผาไท จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้พบว่า ในถ้ำมีค้างคาวอย่างน้อยประมาณสามชนิด ที่อาศัยตามโถงต่างๆของถ้ำ หากใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวถ้ำผาไท อย่าลืมพกน้ำและพกไฟฉายติดตัวไปด้วยนะคะ